วิธีออกเดทให้โรแมนติกค่ะ เพื่อนๆนะคะ เวลาออกเดทนะคะ ก็มีวิธี ที่ดรดาร์ลิ้งจะแนะนำวันนี้นะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆเลือกสถานที่ที่เหมาะสมบรรยากาศดีๆนะคะ เพราะว่าสถานที่นี้สำคัญ เลือกที่ เราสามารถที่จะพูดคุยกันได้ สถานที่นี้สำคัญค่ะ เพราะว่า มีความจำเป็นแล้วก็การสร้างบรรยากาศการที่เราจะจะเดทให้มีความเป็นโรแมนติก การเป็นส่วนตัวนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกสถานที่ที่ ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เสื้อผ้าจะใส่ยังไง การเดทครั้งนี้นัดกัน เอ่อ จะทำกิจกรรมอะไรก็ เตรียมชุดเตรียมเสื้อผ้าให้เหมาะสมนะคะ ก่อนที่จะไปก็ โทรจองสถานที่หรือร้านอาหารที่เราจะไป ให้เรียบร้อยก่อนที่จะ ไป เพราะว่าความพร้อมเรื่องสถานที่นี้จำเป็นค่ะ แล้วก็ไปถึงเจอแล้วก็ ให้เป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ ฟังเยอะๆ เพราะว่า คนรักเรา เขาก็สังเกตเราเหมือนกัน ฟังอย่างตั้งใจ ให้เกียรติเขา แล้วก็สร้างบรรยากาศดีๆ ขณะที่พูดคุย คุยใช้ภาษาสุภาพอ่อนโยนนะคะ ถ้ามีการจับก็ จับกันได้เบาๆค่ะ ให้มีความนุ่มนวล ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ หลังจากนั้นก็อย่าลืม เอ่อ เซอร์ไพรส์เขาบ้างเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นอาจจะถือผลไม้ ถือขนมหวาน หรือถือ ของขวัญชิ้นเล็กๆ ช่อดอกไม้เล็กๆ ไปฝากเขา เซอร์ไพรส์เขา ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทำให้เขาได้จดจำ แล้วก็นึกถึงเราประทับใจเรา การออกเดท ให้โรแมนติกนี้ ถ้าชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้น ชอบดูหนังฟังเพลงก็ชวนกันไปดูหนังฟังเพลง ชอบไปเดินเล่นตามสถานที่ที่เป็น ธรรมชาติก็ชวนกันไปค่ะ เพราะว่า สิ่งที่เราได้ ทำอะไรที่เหมือนเหมือนกัน ก็จะทำให้เรามีความสุขสนุกกับการออกเดทอย่างโรแมนติกครั้งนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามดรดาร์ลิ้งปิ๊งรักใหม่ วัยห้าสิบด้วยค่ะ